สวัสดีครับ อุ่นเจโรจน์ผลประสิทธิ์กูลจากป.5 นะครับ ที่มาของโครงการคือ ช่วงนี้สังเกตว่าพ่อแม่มักจะหลงลืมของบ่อยๆครับ อุ่นเลยว่าจะสร้างเป็นเกมฝึกความจำที่สามารถฝึกสมอง ไปด้วยแล้วก็มีความสนุกสนานไปด้วยครับ อุ่นสร้างเกมนี้โดยการใช้ Python แล้วก็ Pygame นะครับ เชิญติดตามชมได้เลยนะครับ
อืม นี่มันเริ่มแล้วนี่อันนี้มันเริ่มมาแป๊บเดียวต้องเลือกอันที่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
นี่ป้าป้าเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน
แต่ว่าคนต้องเสียให้เหมือนกัน
ต้องสีให้เหมือนกันด้วย โอ้
ไม่ตะกี้นี้ที่มันเปิดป๊าป๊าต้องนั่งนั่งประจำที่แล้วไม่ใช่หรอ
ยากนะเนี่ย
ไม่ต้อง
อืม
อ่าจะได้นั่งมองไงตะกี้นี้ป๊าป๊าไม่ได้มองนะ
<coughs> ใช่ เอ้าคนละสีอีกแย่แล้ว อ๋อ
อันนี้เปิดไปแล้วนี่รอบหนึ่งอ่ะ
เอ้า ก็ <laughs> นี่ชัวร์เอ้าคนละสีอีก อ๋อนี่แหละชัวร์ละ นี่ อ๋อนี่แหละ
มีสีอ่อนสีเข้มด้วย
มา อื
หลอกสุด
ม เอ้า นี่ อ๋ออยู่นี่ไงอ้าว นี่อันนี้ นี่อันนี้ อืมเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้อ้าวอันนี้ต่างหากอ๋ออันนี้
ๆใช่
นี่ไง โอ
ไม่เหมือน้
เห็นไหม อ๋ออันนี้อันนี้รู้แล้วนี่ไง นี่ไง อ๋อจบเกม
แล้วเราก็จะเริ่มใหม่ให้
แล้วมันมีคะแนนไหม
อ่ะเล่นครั้งที่สองไม่มีคะแนนด้วยเหรอ
ไม่ ต้องเลยเหรอ้
โอ
จำไม่ได้แล้ว
จริงมันควรจะมีการจับเวลาไง
จับเวลายังไม่ทำ
ถ้าจับเวลามันจะทำให้เรารู้ว่าเราพัฒนาขึ้นหรือเปล่า
แต่ว่าทำได้นะ
อืม
อืม
ทำได้นะ
แต่ต้องใส่จับเวลาเข้าไป
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราใช้เวลานานแค่ไหน
อุ่นแค่5 นาทีก็เริ่มแล้ว อ่าฮะ ป้ากดมั่วอย่างเดียวนะ
ไม่ได้กดมั่วหน่อย
อ๋อไม่กดมั่วอันนี้กดมั่ว
นี่ไง เห็นไหม ว่าเร็วขึ้นแต่ว่า ถ้าอุ่นมีเวลาให้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราพัฒนาได้หรือเปล่าโอ้โห
เดี๋ยวสิอุ่นยังไม่ได้อธิบายเกมนี้ให้ป๊าฟัง
ก็คือ
เกมนี้ป้าเล่นเล่นตามไงคลิกตามอันเนี้ย
เลยว่าเล่นยังไง
มันต้องคลิก
อ่า
มันเป็นเกม
ตามแล้วมันต้องใช้เวลา
อ่ะ
ที่
นาน
เปิดเสียงให้มันดังขึ้นสิครับ
ไม่เป็นไรดังได้ยินแล้ว แต่มันเป็นเกมที่เล่นเข้าใจได้ง่ายนะ
อืม
เริ่มยัง เอาไหมอ่ะ
อ่ะฮะ
เริ่มยังไง
ก็กดมันเริ่มไปแล้วไง
อ่า
สีแดง ต้องรอให้มันโชว์เสร็จก่อนแล้วค่อยคลิกได้
โอ้ยป้าได้เท่าไหร่เมื่อกี้ป้าได้
ได้ 10
10 โอ้โห
10 10 10 10
ติดมันมีได้กี่อันเนี่ยอยาก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงหมายถึงอันไหนครับเกมอันไหนมีอยู่สองเกมใช่ไหมครับ
อันแรกครับ
อันแรกเหรอครับอันแรกป้าว่ามันก็เล่น ช่วยพัฒนาสมองจริงนะแต่ว่ามันช่วงแรกมันเปิดมาแวบเดียวโหเราต้องใช้เวลาแบบในการจดจำเนี่ยแค่สั้นๆถ้ามันเปิดได้นานกว่านั้นก็ดีนะ
มันมีแต่หมายถึงว่าแบบต้องให้เปิดแบบเปิดนานขึ้นแล้วค่อยหุบหรือว่าเรียกว่าอะไรหรือว่าเปิดจำนวนครั้งมากขึ้น
ก็เปิดนานขึ้นแล้วก็ให้มันหุบทีเดียวก็ได้อาจจะแบบเปิดไว้สัก
5 วิ
โอ้5 วิก็อาจจะนานเกินถ้าเปิดแป๊บหนึ่งให้มันนานกว่านั้นนิดนึงอ่ะ
อือฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการนับเวลามันก็จะทำให้เราสามารถรู้ว่าเราอะ
อือฮะ
พัฒนาการหรือเปล่า
แล้วเกมที่สอง
เกมที่สองเหรอเกมสองป้าป้าว่าโอเคนะเป็นเกมที่เข้าใจง่ายนะป้าป้าไม่ต้องให้อุ่นสอนเลยป้าเล่นเองได้เลย
อือฮะ อือฮะ
ใช่ไหมโอ้โหนี่ขนาดมีแค่สี่อันนะเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าอุ่นทำเป็นด่านๆแบบ
อือฮะ
จบ ด่านแรกมีอยู่สี่อันใช่ไหมด่านที่สองมีอยู่หกอันด่านที่สามมีอยู่แปดอันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มด่านไปเรื่อยเนี่ย
ใช้เวลานาน
มันก็จะช่วยพัฒนาทักษะนะ
อือฮะ
ทีนี้ป้าป้าก็คงไม่ลืม อะไรง่ายๆใช่ไหม
อือฮะ
จำได้หมดเลยว่าอุ่นอ่ะมีการบ้านอะไรต้องทำ
ชอบไหมฮะ
<laughs> ชอบนะครับป้าป้าว่ามันก็เหมือนกับเกมที่ป้าป้าเคยเล่นตอนป้าป้าเป็นเด็กแต่ว่าตอนเด็กอะป้าป้าใช้แบบเป็นการ์ดเนี่ยที่เขาแบบเป็นปิดเปิดเนี่ยแต่พออุ่นมาทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็สะดวกใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ได้มาลองดู ป้าป้าว่ามันก็สนุกนะ
แล้ว อ่าฮะแล้วว่าชอบไหนมากกว่ากันครับ
อ๋อป้าป้าชอบทั้งคู่ครับมันไม่เหมือนกันครับมันก็มีทั้งเกมที่แบบ เราจะต้องใช้วิธีการแบบ จำว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อือฮึ
แล้วก็เกมที่เราจะต้องแบบ จดจำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยอะจำตอนแรกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจำไปเรื่อยจำไปเรื่อยบางครั้งเราจำสุดท้ายได้แต่เราทำจำตอนต้นไม่ได้ใช่ไหมมันก็เป็นการฝึกคนละอย่างกันนะ
อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวไว้ต้องให้ป้าป้ากับมัมมี่มาแข่งกันใช่ไหมดูว่าใครจะทำคะแนนได้มากกว่ากัน
อ่าฮะ แล้วเกมที่สองต้องเติมอะไรบ้าง
เกมที่สองเหรอป้าป้าว่าก็ไม่ต้องเติมนะแต่อาจจะแบบ เพิ่มด่านเพิ่มด่านหรือเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบ เราเริ่มแบบ เล่นเล่นบ่อยๆเราอาจจะจำได้ครับหรือไม่อุ่นก็อาจจะลองแบบเปลี่ยนการเริ่มต้นถ้าเกิดเริ่มจากจุดเดิมเดี๋ยวคนเล่นเขาก็อาจจะ จับทางได้ก็จำได้มันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหม
อือฮะ
อาจจะแบบเริ่มต้นจากจุดอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เริ่มจากจุดเดิม
ใช่ไหมโอ้โห ก็ป้าป้าเพิ่งทดลองไงแต่ป้าป้าว่าก็โอเคนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวไว้ป้าต้องมา พิชิตด่านของอุ่น โอเค
แล้วป้าป้าคิดว่าเกมนี้มันช่วยเรื่องความจำในที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เปล่าครับ
อืมป้าป้าว่ามันก็ช่วยนะอย่างน้อยมันก็ช่วยฝึกสมองอะครับอย่างน้อยๆถ้าสมมุติว่าเราได้ฝึกพวกนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการพัฒนาสมองของเราให้สมองของเราเนี่ยมันมีการใช้งาน
อือฮะ อือฮะ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้สมองเลยบางทีมันก็อาจจะหลงหลงลืมลืมๆใช่ไหม
ใช่ แล้วเรื่องความจำอะมันจะไปช่วยในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า
ป้าป้าว่าก็ช่วยได้นะครับ ถ้าได้ฝึกเรื่อยๆ
อือฮะ
มันก็น่าจะมีผลดีกับ
อืม
สมองของเรานะ
จำได้แค่อันเดียว อืมสีเขียวสีส้ม
โอ้โหดวงดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหดวงดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมอันนี้ไม่เปิด สีส้ม นี่ไม่เปิด
โอ้โหมาด้วยดวง
ไม่ใช่มาด้วยดวงเขาฉลาดต่างหากละ
โอ้โห
อือหือ ยังไม่สีเหลืองเหรอ
ดูที่ดวงจริงเปล่า
ได้แล้วเหลือแค่สองอันอะยังไงก็ได้อยู่เนี่ย มันไม่รู้คะแนนไงมันก็เลยไม่รู้ไงว่า
ความเร็วเดี๋ยวเราก็คะแนนเขา
มันไงความเร็วอะไรอย่างเงี้ยอุ่น
เราก็รู้นะคะ คิวที่สามไม่ใช่น้อยกว่าป้า หัวให้
เอาชนะมาให้ได้อือหือ
ที่เหลือ ว้าว
อ้าวลืมตึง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 
แปดคะแนน
สมาธิหลุด
หลังจากเล่นเกมแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะครับเพราะว่ามันต้อง ใช้ความจำแล้วก็สมาธิในการเล่นถ้าหลุดไปมันก็แพ้เลย
ชอบอะไรมากกว่ากันครับ
ก็ชอบทั้งสองเกมนะครับลูก
เลย
เกมแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนสมัยม้าเด็กๆมันจะมีไพ่แบบไพ่จับคู่ครับเปิดปิดเปิดปิด ผัดกันเปิดผัดกันปิด แต่ว่ามันจะมีเยอะนะ32ใบหรือ
16ไม้
16 3 16คู่
อ๋อฮะ
32ใบ ก็คือเปิดเปิดปิดเปิดปิดจับคู่กัน
อ๋อฮะ
ผัดกันเล่นสองคน
อ๋อฮะ
แล้วใครที่จับคู่ได้เนี่ยอันนั้นก็จะได้ไพ่
ได้ ไพ่สองใบนั้น
อ่าใช่ได้ไพ่คู่นั้นแต่เกมของอุ่นเนี่ยก็คือมันยังไม่มีเรื่องของ
อ๋อฮะ multiplayer
multiplayer แล้วก็ feedback ว่าเรา เราอะ คลิกกี่ครั้งถูกไหม
อ๋อฮะ
มันจะต้องมี feedback ว่าจับคู่ได้ กี่ครั้งหรือคลิกกี่ครั้งในเกมหนึ่ง
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของเวลา
อ๋อฮะ
ถ้าปรับปรุงนะครับลูกแล้วก็เกมที่สองเกมที่สองเนี่ยแม่ชอบตรงที่ว่ามันมีเสียงดนตรี
แล้วเกมที่สอง
คือถ้ามันมีเฉพาะ
ลูกมันก็จะยากกว่านี้
ไฟบลิงบลิงเนี่ย มันจะยากแต่อันเนี้ยความจำเราเนี่ยเราจะจำทั้งสีแล้วก็เสียง
อือฮะ
คือใช้สองอย่างในการช่วยในการจำ
อ๋อฮะ
คือถ้ามันมีเฉพาะ สี
เราก็ทำได้
แล้วก็มันก็จะยากขึ้น
อือฮะ
แต่ทีเนี้ยเนี่ยตอนจบปั๊บเนี่ยสกอร์เนี่ยมันจะเด้งมาเป็นศูนย์อัตโนมัติใช่ไหม
ไม่มันจะมีแบบมันจะมีค้างนิดนึงแล้วค่อยเด้งกลับเป็นสี
คราวนิดนึงมันดูไม่ทันนะครับมันอาจจะมีแบบเอ็นว่าเหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วมันเด้งขึ้นมาว่า
อือฮะ อ๋อ
คุณได้คะแนนเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยหรือในเรื่องของเวลาอันนี้มันเกี่ยวด้วยไหมผมคิดว่า เรื่องของเวลาไม่ค่อยเกี่ยวเนาะ
ไม่ ไม่ค่อยเกี่ยว
แต่บางคนอาจจะคลิกช้าคลิกเร็วขึ้นอยู่กับความคล่องตัวใช่ไหม
แล้ว พอเล่นพวกนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ปะครับ
มันก็ใช้ได้นะเพราะว่ามันเป็นการฝึกความจำระยะสั้นหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
แล้ว
มันก็เหมือนแบบว่ามันก็กระตุ้นสมองดีอ่ะมันเหมือนกับว่าเราต้องจำในระยะเวลาอันสั้น
อือฮะ อือฮะ
ให้ได้ เพื่อเล่นเกมนี้แล้วก็ฝึกฟังด้วย
อันไหนยากกว่ากันครับ
เกมที่สองอ่ะ อืม พอๆกันนะครับ
อ๋อฮะ
โดยรวมก็ชอบแล้วก็สนุกดีนะครับมันก็เป็นการ เกมมันก็เป็นการกระตุ้นสมองดีนะครับ
อือฮึโอเคครับ หลังจากนี้เราก็จะมาพัฒนาพูดถึงเรื่องที่เราจะพัฒนานะครับ ในเกมมันมี2เกมครับ ในเกมตัวนี้นะครับ อุ่นอาจจะสร้างเป็นอย่างแรกครับ เวลานะคะ ว่าเราใช้เวลาในการทำเลเวลนี้นานแค่ไหน แล้วก็มีคะแนนครับ ถ้าเราจับคู่ ถูกนะครับ เราก็จะได้เพิ่ม1คะแนน2คะแนน3คะแนน4คะแนน5คะแนนหรืออะไรก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจับคู่กันผิดแบบนี้ครับ เราก็จะลบไป1คะแนนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ในเกมนี้ครับ อาจจะมีการเพิ่มเป็นเลเวลนะครับ ว่าอันนี้นะครับเราจะมีแบบเรียกว่าอะไรครับ พวกการ์ดพวกนี้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในเกมนี้ครับ แล้วก็อาจจะทำเป็นด่านครับ ว่า เรามีเจ้าช่องพวกนี้ครับเยอะแค่ไหนครับ แล้วก็เราได้เรียนรู้อุ่นก็ได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับ ในการสร้างเกมนี้ครับ ก็ อย่างแรกนะครับอุ่นก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมองแล้วก็ความจำนะครับ ส่วน ต่อมาครับผมก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการ coding ทักษะการ coding อะไรของอุ่นครับ ก็เรียนรู้เกี่ยวกับการ coding หลายอย่างเลยนะครับ ในนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นครับผมก็ได้ เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาเกี่ยวกับเวลาอะไรพวกนี้ครับ แล้ว ก็ ผมก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความจำของสมองอะไรพวกนี้ครับ ไป นะครับ อุ่นคิดว่าจะพัฒนาในการหาความรู้ เกี่ยวกับสมอง แล้วก็ไปลงมือการภาคปฏิบัติ เรื่องเกี่ยวกับการทดลองนะครับ ว่าในบริษัทป๊าป๊านะครับว่า ถ้าเราเอาอันนี้ไปให้ลองกับพนักงานนะครับ ของป๊าป้านะครับ เขาจะเรียกอะไรครับ ความจำดีขึ้นเยอะแค่ไหนหรือเปล่าครับ หรือว่าความจำเท่าเดิมหรือว่าความจำแย่ลงอะไรพวกนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ